<laughs> ขอเชิญนะขอเชิญ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับโครงการนี้นี่
ท่านรวย <laughs> มาช่วยแล้วก็ปศุสัตว์อำเภอครับเขาจะมาให้ความรู้เล็กน้อย นายกเองก็ไม่เก่งเรื่อง
วิตามินให้นะครับ ส่วนเรื่องว่า แล้วผมก็จะมาทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผมก็คงแค่นี้นะ สงสารไก่
ให้ไก่กินก่อนนะครับ มันจะได้ช่วยลดความเครียดนะครับ ไก่ก็จะได้ไม่ป่วยด้วยนะครับ แต่ว่าวิตามิน1ซองครับผสมน้ำได้10 ลิตรเนาะ ไก่วันถ้าเป็นอย่างอื่นปุ๊บไก่จะมีปัญหาเรื่องไข่เร็วแล้วก็ไก่เรื่องการไข่นะครับ อีกอย่างคือ
ที่ผสมมาเนี่ยมันไข่ได้ปีหนึ่ง365 วันมันไข่ได้300 ฟอง แต่ว่า มันจะต้องอาหารมันจะต้องถึงโปรตีนมันจะต้องถึงแต่เราเลี้ยงแบบเศรษฐกิจพอเพียงก็คือส่งเสริมเลี้ยงในครัวเรือนแล้วก็ให้ไม่ต้องเต็มที่เหมือนที่ฟาร์ม ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น วันหนึ่งมันต้องการอาหารวันหนึ่งประมาณ1 ขีด
สี่ตัวก็
4 ขีด น้ำสะอาดตั้งทิ้งไว้4 ตัวมันก็อยู่ประมาณสัก
ล้อม
1 ตาราง
จริงๆแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ลืมไปวันนี้ท่านสมาชิก อบต.มากันครบนะสมาชิกหมู่3ท่าน สมภพโคชรัตน์นะครับท่านสมาชิกอบต.ประวัติแสงจันทร์หมู่8ของจากและบริเวณใกล้เคียงนะครับ งานของท่านพระอาจารย์เคเราเจ้าว่าวัดทองจากเนาะเดิมทีเดียวตั้งใจวันที่2 มกราคมตอนนี้เหตุจำเป็นโควิดก็เลื่อนไปก่อนเพราะแจ้งให้ทราบภายหลัง วันนี้ก็เลยแถวได้เลยครับ <laughs> แซงได้เลยครับ ท่านสมาชิกดูแลครับ 10 กิโลที่2 38 39 40เชิญครับ38 39 40เชิญครับ63 64 65ครับ63 64 65 นะครับใครที่ยังไม่ได้ก็มารับได้เลยนะครับ